ผมว่าใครที่ชอบแนวไซไฟอวกาศ หรือพวกเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับทฤษฎีมนุษย์ต่างดาว ซีรีส์ The Signal เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ ตัวซีรีส์เป็นของสัญชาติเยอรมันครับที่มีทั้งหมด 4 ตอน ตอนละประมาณ 60 นาที ที่ผมเองมองว่านี่เป็นมินิซีรีส์แบบจบในตัวที่มันจะเหมาะกับคนดูที่มีเวลาน้อย สามารถดูรวดเดียวจบ 4 ตอนได้อย่างสบายและก็ประหยัดเวลาเลยครับ เนื้อหาคร่าวๆนั้นจะเล่าเกี่ยวกับคุณแม่ลูกหนึ่งที่กลับมาจากภารกิจสำรวจอวกาศ แต่การกลับมาอย่างโลกของเจ้าตัวนั้นมันดันนำมาด้วยเหตุการณ์ประหลาดมากมายครับ ทั้งโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่ตัวเธอเองก็อยู่ในเครื่องบินนั้นด้วย หรือข้อมูลปริศนาจากศูนย์วิจัยในอวกาศที่เธอเองไม่สามารถให้ใครรู้เรื่องนี้ได้ครับ นอกจากลูกกับสามีเพียงสองคนเท่านั้น ผมมองว่าความฉลาดของซีรีส์คือการทิ้งปริศนาเอาไว้ครับ แล้วค่อยๆเฉลยปมไปทีละนิด ซึ่งจะเล่าควบคู่กับดราม่าจิตใจตัวละครที่ค่อยๆดำดิ่งลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน คือตัวละครแม่ที่ชื่อพอลล่านั้นซีรีส์จะวางบทมา ให้เธอเป็นนักสำรวจอวกาศที่ไปเจอเสียงประหลาดบางอย่าง จากคลื่นความถี่ที่มันไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์เลยครับ แล้วพอเจ้าตัวกลับมาโลกก็ดันเกิดเหตุเครื่องบินตกปริศนาซะอีก จนกลายเป็นว่าภาระนั้นมันไปตกที่ตัวละครพ่อกับลูกสาวเลยครับ ที่มันรันทดขนาดว่าไม่มีแม้แต่โอกาสได้ไว้อาลัยเมียตัวเอง ก็ดันกลายมาเป็นเป้าของสังคมซะอีก ซึ่งเหตุที่สองคนนั้นเป็นเป้าของสังคม มันมาจากก่อนที่เครื่องบินจะตก พอล่าเธอได้ส่งข้อความจากวิทยุสื่อสารของห้องนักบินเลยครับ ว่าเธอนั้นรู้บางอย่างมา แล้วเรื่องที่เธอรู้นั้นมันก็เกี่ยวข้องกับภารกิจตอนขึ้นไปอวกาศโดยตรง และจุดนี้ซีรีส์เองก็ฉลาดเลยครับ โดยการสลับไปบิวอัพดราม่าของพ่อและก็ลูกสาวที่มันจะเข้มข้นไปเรื่อยๆ ประมาณว่าตอนนี้พ่อกับลูกสาวนั้นจะไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อีกแล้วนะ เพราะมันจะมีทั้งเจ้าหน้าที่ที่พยายามเค้นความจริง ว่ารู้อะไรหรือเปล่าที่เกี่ยวกับข้อความที่ภรรยาส่งมา หรือการถูกรบกวนจากสื่อและก็ผู้คนรอบตัวเลยครับ ที่โทษว่าเหตุเครื่องบินตกนั้นมาจากภรรยาของคุณ ส่วนตัวผมมองว่าตลอด 4 ตอนของปริศนาที่ซีรีส์วางมานั้น มันค่อนข้างทำหน้าที่ต่อคนดูใช้ได้เลยครับ คือซีรีส์ไม่ได้เล่าแบบตรงๆครับว่าตกลงเรื่องทั้งหมดที่พอลล่าไปเจอในอวกาศนั้นมันคือเสียงของอะไร แต่จะเป็นการเลือกเล่าโดยทิ้งโจทย์เอาไว้ให้คนดูคิดกันเอาเอง ทั้งการเล่าในมุมมองของตัวละครพอลล่าที่เธอนั้นเคยติดยามาก่อน แล้วการที่เธอนั้นขึ้นไปบนอวกาศโดยเลี่ยงการกินยาตามหมอสั่งนั้น มันอาจจะทำให้เธอนั้นหลอนไปเองก็ได้ หรือมองกลับกันอีกมุมหนึ่ง สิ่งที่พอลล่าพูดมามันก็อาจจะเป็นความจริงก็ได้เลยครับ เพราะซีรีส์เองก็สลับไปเล่าใน part ของสามี ที่ไปเจอเอกสารลับบางอย่างที่มันบ่งชี้ว่าเมียตัวเองนั้นไม่ได้เสียสติอย่างที่ใครเขาพูดกัน ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเวลาที่ซีรีส์นั้นเล่าสลับไปมาเลยครับ ระหว่างตัวของพอลล่ากับตัวของสามีและก็ลูกสาว ที่มันดูเข้าใจง่ายและก็มีไทม์ไลน์เวลาที่มันชัดเจน ที่ใน part ของสามีก็จะเป็นการเล่าช่วงปัจจุบันที่กำลังตามสืบความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับภรรยา ส่วนใน part ของภรรยาเองมันก็จะเป็นการ flashback อดีตเลยครับ ที่เธอไปเจอเรื่องบางอย่างในอวกาศ ที่จะค่อยๆคลายปมไปทีละนิดจนสุดท้ายสองไทม์ไลน์เวลาที่เล่าสลับกันไปมา มันก็ได้บรรจบกันอย่างพอดีเลยครับ และสุดท้ายการเล่าตรงนี้มันก็นำไปสู่เฉลยที่ค่อนข้างเคลียร์ใจต่อปมปริศนาที่คนดูสงสัยเลยครับ และมันก็เป็นตอนจบที่ค่อนข้างที่จะ make sense สมเหตุสมผลอีกด้วย พอดูจบไป 4 ตอนส่วนตัวผมคิดว่าเนื้อในของซีรีส์นั้นมันไม่ได้ไปทางเรื่องลี้ลับ หรือทางไซไฟอวกาศแบบชัดเจนมากนักเลยครับ คือมันไม่ใช่ feel แบบเรื่อง Arrival ที่เจอเอเลี่ยนโจ่งแจ้งอะไรแบบนั้น แต่ว่ามันจะเป็น feel ความรู้สึกแบบซีรีส์ The X-Files ที่มันจะมีกลิ่นอายพวกทฤษฎีสมคบคิดมนุษย์ต่างดาว ที่เล่าแทรกไประหว่างทางการดำเนินเรื่องได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ อีกทั้งเฉลยในตอนท้ายมันก็ค่อนข้างเป็นเฉลยที่เคลียร์ใจคนดูทุกปมปริศนาที่วางมาเลยครับ ถึงแม้มันจะดูเป็นเฉลยที่อาจจะเบาไปสักหน่อย แต่ก็ยังดีตรงที่มัน make sense และก็มีหลักวิทยาศาสตร์อ้างอิงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องทั้งหมด ในส่วนของนักแสดงนั้นที่ผมคุ้นหน้าก็จะเป็นคุณเปรี่บอลไมสเตอร์ครับ จากเรื่อง Blood Red Sky ที่มันเป็นเรื่อง original ของ Netflix เหมือนกัน และต้องบอกว่านอกจากเจ้าตัวแล้วนักแสดงคนอื่นก็เล่นได้ดีไม่แพ้กันเลยครับ ทั้งเรื่อง acting ทั้งเรื่อง dialogue ที่สามารถพาคนดูเข้าถึงบทดราม่าได้ และก็สามารถเรียกน้ำตาจากคนดูได้ด้วย และยิ่งตอนสุดท้ายที่เหมือนว่าพ่อแม่ลูกได้อยู่รวมกันอีกครั้ง คือมันเป็นหนึ่งซีนที่ผมเองค่อนข้างประทับใจเลยเลยครับ สรุป The Signal เป็นอีกหนึ่งมินิซีรีส์ที่ส่วนตัวผมเองค่อนข้างชอบเลยครับ คือองค์ประกอบโดยรวมมันทำออกมาที่จะกลมกล่อม และก็มันมีครบทุกรสชาติ ทั้งเรื่องปริศนาที่เขาวางมา หรือว่าจะเป็นดราม่าปมในจิตใจของตัวละคร ที่มันค่อนข้างตรึงคนดูได้อยู่หมัด และก็มันจะมีmessage เล็กๆ ที่ซีรีส์ต้องการจะสื่อกับคนดูมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยครับ คือซีรีส์จะสื่อว่ามนุษย์นั้นมักจะกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่เสมอ และก็แท้จริงแล้วสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นมันอาจจะไม่ใช่ภัยอันตรายต่ออวกาศครับ แต่ทว่ามนุษย์ในโลกนี่แหละคือภัยอันตรายที่สุดในอวกาศ ส่วนใครที่สนใจนั้นแนะนำเลยครับกับเรื่องนี้ และก็เตือนไว้นิดนึงครับว่าช่วงแรกในการปูเรื่องของซีรีส์นั้น มันจะแอบชวนง่วงสักหน่อย แต่พอเข้ากลางเรื่องแล้วก็ถึงช่วงที่ซีรีส์นั้นติดเครื่องรัวๆ บอกเลยครับว่าคุณจะคุ้มค่ามากกับการดูรวดเดียว4ตอนยาวๆ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ